ก่อนทำการใหญ่ทุกครั้งนะครับผมใจเราต้องสงบก่อนเสมอนะเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ Calm is super power ความสงบหรือความนิ่งในจิตใจ ช่วยเพิ่มศักยภาพพลังให้กับตัวคุณได้สูงมากๆครับ เพราะว่าความนิ่งนะครับผมคือพลังลับของคนที่เก่งและเฉลียวฉลาดครับ เนื่องจากว่าสมองของเรานะครับผมที่มีความสงบมากๆนะครับสามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดกว่าสมองที่มีความตึงเครียดครับซึ่งเรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่าทำไมเวลาที่สมองเราสงบเนี่ยจึงทำการใหญ่ได้ดีขึ้นครับ หลักการง่ายๆเลยครับ เวลาที่คุณอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายนะครับผมร่างกายเราจะเข้าสู่หมวดที่เขาเรียกว่า rest and digest ครับซึ่งมีส่วนช่วยในการตัดสินใจนะครับผมเสริมเรื่องสมาธิและการจดจ่อให้กับสิ่งที่สำคัญครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับการผ่อนคลายนะครับผมคือการจัดการพลังงานชีวิตครับทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เราลุยทำงานไปโดยที่เราไม่พักนะครับผมอาจจะนำมาสู่ปัญหาของการ burnout ได้นะครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างวิธีการผ่อนคลายง่ายๆมาฝากกันครับผม วิธีแรกที่เขาจะใช้กันนะครับเขาจะเรียกว่า deep breathing ครับ deep breathing นะครับผมใช้ทฤษฎีคือ 4 4 4 4 ครับ คือตอนที่เราหายใจเข้าเนี่ยหายใจเข้านับ1ถึง4วินาทีครับ และให้เรากั้นหายใจนะครับทั้งหมด 4 วินาทีครับค่อยๆหายใจออก 4 วินาทีครับรวมถึงกั้นหายใจหลังจากที่หายใจออกแล้วจำนวน 4 วินาทีเช่นเดียวกันครับซึ่งถ้าเกิดเราทำสัก 3 รอบนะครับผมจะเป็นการ reset และ boost ระบบประสาทใหม่ครับทำให้สมองเรามีความผ่อนคลายมากขึ้นครับผม 2นะครับใช้เทคนิคที่เขาชื่อว่า imaginative preview ซึ่งมันคือสภาวะที่หลับตาแล้วจินตนาการนะครับนะว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำงานนั้นสำเร็จครับ และเห็นภาพความมั่นใจในตัวเองที่สูงขึ้นมากๆครับผม สมองจะเปลี่ยนเข้าสู่หมวดที่เขาเรียกว่าหมวดสู่ความสำเร็จครับ และสามารถทำให้เราทำงานใหญ่นั้นนะโดยง่ายครับ 3นะครับผมใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่า micro meditation ซึ่งการทำ micro meditation เนี่ยคือการนั่งนิ่งๆ 1-2 นาทีครับโฟกัสกับเสียงที่อยู่รอบข้างหรือการหายใจครับผม ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้เราคลายความกังวลเหมือนยกภูเขาออกจากอกได้แบบง่ายๆเลยครับ ลองเอาเทคนิคทั้ง 3 เทคนิคนี้ไปลองใช้กันดูครับ เวลาที่คุณกำลังอยากจะผ่อนคลายร่างกาย เพื่อทำการใหญ่ในอนาคตข้างหน้าครับ ก่อนจากกันนะครับผมมีคำคมที่ดีมากๆเลยสำหรับการผ่อนคลายร่างกายนะครับผม The sharper the axe, the faster the tree fall ประโยคนี้มีความหมายว่าใช้เวลาลับขวานให้คม มันจะฟันต้นไม้ใหญ่ได้เร็วครับ เราควรใช้เวลาผ่อนคลายกับการลับมีดให้คมมากที่สุดก่อนนะครับ ไม่ใช่เร่งลับแบบเร็วๆทื่อๆนะครับ แล้วเอาไปฟันกับต้นไม้เนาะต้นไม้ที่ใช้ขวานที่มีความคมมากๆครับ มันจะสามารถฟันให้ขาดได้โดยใช้แรงแค่ไม่กี่ครั้งนะครับผม ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ขวานที่ทื่อนะครับผมเราอาจจะต้องออกแรงมากจนเรารู้สึกท้อเลยครับ กว่าต้นไม้ต้นนั้นจะโค่นลง ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ